พรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญครับประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ครับก็อยู่กับผมเดอะนัทคัตบอลเต็งแน่นอนว่ามีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านอีกแล้วครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มบทวิเคราะห์พรีวิวกันครับฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทั้ง 3 ช่องทางหลักในการติดตามของนัทครับที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับกับ Channel YouTube Fanpage Facebook รวมไปถึง TikTok ครับเดอะนัทคัดบอลเต็งครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังเชียร์บอลคนเดียวอยู่ครับอยากหาครอบครัวนะครับที่จะร่วมเชียร์บอลลุ้นบอลไปด้วยกันครับฝากไว้ด้วยครับกับครอบครัว 911 Sport Club ครับทางเข้าครอบครัวง่ายนิดเดียวครับกับ @nt111 รับรองว่าชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับไปเริ่มกันเลยครับกับศึกฟุตบอลนะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับลงเตะเวลาประมาณ 1 ทุ่มครับเจ้าบ้านการท่าเรือทีมอันดับ 3 จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผลทีมอันดับที่ 12 ครับผลงานที่เคยเจอกันครับ 5 เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านการท่าเรือดูดีมีภาษีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นครับโอ้โหช่วงหลังมาเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือจัดจ้านเสียเหลือเกินครับ 5 เกมหลังครับแพ้ไปเพียง 1 เกมเสมอ 1 และชนะติดต่อกันมาแล้วถึง 3 เกมครับและ 3 เกมหลังที่ชนะโอ้โหแสดงให้เห็นว่าแนวรุกของการท่าเรือผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ 3 เกมหลังสามารถผลิตสกอร์ไปได้ถึง 12 ประตูครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างราชบุรีนะครับ5 เกมหลังชนะ 2 นะครับแพ้ 2 เสมอ 1 ครับ 3 เกมหลังยังไม่ชนะใครเลยครับไปดูในเรื่องของความพร้อมของตัวผู้เล่นกันบ้างครับการท่าเรือครับภายใต้การนำทีมของรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับก็ไม่มีปัญหาครับด้านตัวผู้เล่นนะครับไม่มีอะไรให้กังวลใจเลยวันนี้คาดว่าจะจัดทัพลงในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยตัวหลักๆครับก็ยังคงเป็นครับดาเตลลี่บารอสครับรวมไปถึงครับปกรณ์เปรมภักดีวรนิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับก็จะเป็นแนวรุกนะครับที่คอยช่วยสร้างสรรค์เกมรุกนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกครับ3เกมหลังซัดไปแล้วถึง12ประตูน่ากลัวสุดๆนะครับสำหรับการท่าเรือ FC ส่วนทางด้านราชบุรีมิตรผลครับวันนี้จะขาดผู้เล่นตัวหลักไป2ตัวครับที่ติดโทษแบนไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีครับรวมไปถึงนะครับปาร์คจุนฮองครับที่ติดโทษแบนอันนี้ไม่พร้อมลงสนามแต่คนอื่นๆตัวหลักๆยังอยู่กันครบครับคาดว่าวันนี้ครับจะจัดทัพนะครับลงในระบบ 5-3-2 ครับตัวหลักๆครับก็จะคงเป็นครับเมดี้เตกี้ครับรวมไปถึงกรวิทย์ทัศานะครับแล้วก็จะเป็นกฤษณนนท์ศรีสุวรรณครับก็เรียกได้ว่าพร้อมลงสนามครับสำหรับกำแพงและกระแสวันนี้ครับน่าสนใจมากครับไม่เคยมีกำแพงที่เปิดกันแบบนี้เลยทั้ง2คู่นี้เจอกันนะครับก็ วันนี้ครับการท่าเรือต้องยิงให้ขาดอย่างน้อย2ประตูครับถึงจะทำให้การท่าเรือมีความสุขครับแนวรุกของการท่าเรือช่วงหลังจัดจ้านก็จริงครับแต่วันนี้ครับมองว่าการท่าเรือที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองและได้เปรียบด้วยแล้วก็ฟอร์มการเล่นหลังๆถึงจะร้อนแรงยังไงก็ตามแต่นะครับแต่มองว่ากำแพงดูจะสูงไปนิดนึงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดอะนัทคัตบอลเต็งครับ ขออนุญาต ชี้เป้าฟุตบอลครับชี้ไปที่ ราชบุรีครับมองว่าวันนี้ครับ มันเป็นเกมยากของราชบุรีแหละครับมองว่าโอกาสที่จะเก็บมาบุกมาเก็บ3แต้มมันยากแต่ว่า โอกาสที่จะยันเสมอหรือแพ้แต่แพ้ไม่ข้ามกำแพงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีสูงอยู่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ หากใครนะครับมีความคิดเห็นตรงกันกับนัทก็ขึ้นรถไปกับราชบุรีได้เลยครับผมรับรองว่าจะไม่ทำให้พี่ท่านผิดหวังครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ เดอะนัทคัตบอลเต็งครับก็แน่นอนว่าจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาฝากพี่ๆทุกวันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah.